สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับคลิปที่2เช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่8นะครับเดือน9 2565นะครับพี่ๆเนาะ ก็สำหรับในโค้งสุดท้ายของเราก็ถือว่ามานะครับของเมื่อวานนี้วันที่7นะครับก็ถือว่ามาใน1คู่นะครับมาในตัวเน้นนะครับตัวกลับนะครับ นี่เลยนะครับเนาะ ผลที่ออกนะครับพี่ๆในรอบเฉพาะกิจนะครับ791กับ52นะครับผม ก็มาเป็นเพียงตัวเด่นนะครับก็คือเด่น7ในเลขบนนะครับรอบเฉพาะกิจ ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ696กับ41นะครับผม ไอ้รอบพิเศษนี้หลุดไปนะครับแต่ว่าเกือบ3ตัวอีกแล้วนะครับพี่ๆดู อันนี้679นี้696นะครับ เกือบถึง3ตัวนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนรอบปกตินะครับ169กับ5769มาอีกแล้วพี่ๆดู แปลกแนวทางฮานอยช่วงนี้นะครับเนาะ57มาเข้าตัวเน้นตัวกลับนะครับ7557นะครับวิ่งรูดที่7มาเด้งๆอีกแล้วนะครับ สำหรับ7557นะครับ ส่วน VIP นะครับ442กับ27นะครับผม27นะครับผมไม่ได้เน้นไว้ให้เลยนะครับพี่ๆเนาะผมไม่ได้เน้นไม่ใช่ไม่เน้นไม่ได้จับคู่ไว้ให้เลยนะครับ27นะครับถ้าใครวิ่งรุ่นที่7นะครับมาใน72รอบ VIP ด้วยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายก็ฝากไว้พิจารณาเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ ผมให้เด่นไปที่นะครับ6แล้วก็1นะครับ สายวิ่งสายลูด ผมฟันไปที่1นะครับผมเด่น6ก็จะมีนะครับ62 64 65 69นะครับ ส่วน1ก็จะมี10 14 16แล้วก็18นะครับผม ส่วนตัว ที่จะเจาะจะเน้นให้นะครับ ที่จะเจาะจะเน้นให้ ผมให้ไปที่62นะครับ65 18แล้วก็16นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ ตัวเจาะนะครับตัวเจาะ ไม่ใช่3ตัวนะครับเจาะ3ตัวก็จะมีนะครับผม เลข9นะครับผมให้ไปที่เลข9นะครับผมแล้วก็จะเป็น962 918นะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยนะครับพี่ๆก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมเนาะผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีทำงานมาเหนื่อยๆก็อาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับก็ขอให้พี่ๆ FC นะครับเฮงๆรวยๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ